มีคนกล่าวไว้ว่าอาหารเป็นยา ออยเป็นคนหนึ่งที่เชื่อแบบนั้นค่ะ มาดูแลสุขภาพด้วยอาหารที่มีประโยชน์กันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็ได้มาพบกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อนำเสนอผลงานวิจัยเกี่ยวกับนวัตกรรมสมุนไพร เพื่อนำไปต่อยอดในวงกว้าง และเพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรทำให้ประเทศชาติและสังคมได้รับประโยชน์มากขึ้นค่ะวันนี้งานนวัตกรรมที่ท่านรัฐมนตรีให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คืองานจากไข่ผำหรือว่าไข่น้ำนะคะ ซึ่งเป็นพืชในตระกูลสาหร่าย ก่อนหน้านี้เขาได้รับฉายาว่าเป็น superfood เนื่องจากว่ามีคุณค่าทางโภชนาการที่สูง นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังเลี้ยงง่ายสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรได้ง่ายๆค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะ สิ่งที่ท่านรัฐมนตรีกรุณาให้คำแนะนำเนี่ยท่านก็สนับสนุนตั้งแต่ ต้นน้ำในการนำ ไข่น้ำไปเพาะเลี้ยงให้กับเกษตรกรเพื่อสร้างรายได้ กลางน้ำก็คือการผลิตวัตถุดิบเพื่อนำไปใช้ในการผลิตในระดับอุตสาหกรรมค่ะ ผำได้ชื่อว่าเป็น superfood เนื่องจากเขามีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากนะคะ โดยเฉพาะเขามีปริมาณโปรตีนสูง มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทุกชนิด มีกรดอะมิโนโอเมก้าสาม โอเมก้าหก มีวิตามิน มีแร่ธาตุ และก็มีสารอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีคุณสมบัติเป็นอาหารฟังก์ชัน เนื่องจากว่ามีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ มีปริมาณ polyphenolic compound ที่สูง และมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบค่ะ จุดเริ่มต้นที่เราวิจัยนวัตกรรมสมุนไพร เนื่องจากว่าเราเห็นศักยภาพของสมุนไพรที่ใช้ในประเทศไทย เราพยายามจะยกระดับมาตรฐานสมุนไพรอยู่ สอง ประการก็คือ เอ่อทำให้กระบวนการการผลิตของผลิตภัณฑ์สมุนไพรได้รับมาตรฐานสากล และอันที่สองนำนวัตกรรมมาใช้กับผลิตภัณฑ์สมุนไพรก็จะทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีประโยชน์มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ